คุณผู้ชมครับรปภ.หนุ่มใหญ่คนนี้ช้ำใจเหลือเกินนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าไปรู้จักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งทาง
อืม
Facebook ได้ประมาณ2 อาทิตย์
อ่า
แล้วผู้หญิงคนนี้หลอกให้รักบอกว่าอยากไปอยู่กับพี่นะก็มาหาที่บ้านเลยนะ
เอาเหรอ โอ้โหจู่โจม
คือจู่โจมเลยแล้วสุดท้ายบอกว่าพี่หนูเนี่ยขายเสื้อผ้าต้องขับรถตระเวนไปที่ไหนต่อไหนอ่ะแต่หนูไม่มีรถน่ะ
อืม อืม
พี่ช่วยดาวรถให้หนูหน่อยได้ไหมปรากฏว่ารปภ.หนุ่มใหญ่คนนี้ตัดสินใจอ่ะก็มันรักอ่ะ
อ่า อ่า
ยอมดาวให้100,000
อืม
หลังจากนั้นสาวคนนี้ขับรถกระบะหนีหายไปเลยครับ
เอา
โอ้ยนี่ดูสิ ช้ำใจเนอะคือบางครั้ง้เนี่ยคนเราโดนหลอกอะไรไม่ว่าโดนหลอกให้รักเนี่ยมันโอ้โหมันโคตรช้ำใจเลยนะ
โอ เออเล่นกับความรู้สึกเราไงเพราะฉะนั้นมันเจ็บปวดอ่ะ
เมื่อวานนี้ครับรปภ.หนุ่มใหญ่คนนี้ครับพี่บัญชาอายุ 47 ครับเป็นชาวชัยภูมินะ หอบหลักฐานนะครับมาขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชัยภูมิครับ พี่เขาบอกว่าถูกผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะนามสมมุติว่าชื่อทิวาแล้วกัน ถูกน้องทิวาเนี่ยอายุ 33 เป็นชาวอุดรนะครับรู้จักกันผ่านทาง Facebook ได้ประมาณ 2 อาทิตย์ บอกว่ารักพี่ อยากอยู่กับพี่อยากใช้ชีวิตกับพี่เหลือเกินพี่ก็ดีใจเลยโอ้โหมีสาวมันหลงรักถูกไหม
อืม และเด็กกว่าตั้งเยอะ
ที่สำคัญเนี่ยมาหาถึงบ้านเลยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับฝ่ายหญิงเนี่ยก็เหมือนหลอกให้ตัวพี่บัญชาเนี่ยไปดาวน์รถให้ไงบอกว่าทุกวันนี้หนูต้องตะเวนขายเสื้อผ้าไปตามที่ต่างๆเนี่ยทั่วภาคอีสานเนี่ยมันจะดีเลยนะถ้าสมมติว่าหนูเนี่ยมีรถใช้ นึกออกป่ะ
อืม
ถ้ามีรถไว้ใช้เนี่ยหนูเนี่ยขับไปตามที่ต่างๆเนี่ยก็ไปส่งตามร้านอะไรตามห้างได้เลยนะ
แล้วเขาบอกว่าเขาทำอาชีพค้าขาย ตาม ห้าง ต่างๆจัดบูธ
รปภ.หนุ่มคนนี้ครับก็หลงเชื่อนะครับพาไป
จัดอะไรขายตามห้างต่างๆแล้วเขาไม่มีรถใช้
ดูรถกระบะป้ายแดงสิรถกระบะป้ายแดงกันนี้คันละ 800,000 แต่
เขาก็เลย ช่วย ให้ผมเป็นผู้ ไป
ทางโชว์รูมเนี่ยเขาบอกว่าเอาแบบนี้ดาวไปก่อน100,000ได้
ดาวน์รถให้ รถให้ เพื่อที่จะทำมาหากินด้วยกัน
นะก็วางเงินดาวไว้ 100,000ครับหลังจากได้รถกระบะมาปุ๊บเนี่ย ฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะ ขับรถกระบะคันนี้หนีหายไปเลยโอ้โห
โอ้โหไปเลย
รถกระบะยังสวยด้วยนะเนี่ย
เออ
ป้ายแดงด้วยนะ
หลายตังค์อ่ะ
เชิดหนีไปเลยครับล่าสุดครับพี่บัญชาบอกว่าไปเจอ GPS ของรถคันนี้จอดอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นแต่พอตามไปเนี่ยหายหัวไปแล้ว
อืม
รถกระบะคันนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วครับคุณผู้ชม ก็เลยมั่นใจแล้วแหละว่าถูกหลอกให้รักแน่นอนไปฟังเสียงเจ้าตัวนิดหนึ่งครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาทำอาชีพค้าขาย ตามห้างต่างๆจัดบูธจัดอะไรขายตามห้างต่างๆถ้าเขาไม่มีรถใช้ เขาก็เลย ช่วย ให้ผมเป็นผู้ไปดาวน์รถให้ ออกรถให้ เพื่อที่จะทำมาหากินด้วยกัน แต่หลังจากที่ ทำสัญญาเช่าซื้อรถเสร็จ ก็ ไปรับรถ พอตอนรับรถเขาก็ ขึ้นรถขับรถหนีไปเลย
ตอนนี้นะครับศูนย์ดำรงธรรมชัยภูมิเนี่ยเขาก็ประสานไปตามที่ต่างๆแล้วก็ประสานไปที่ศูนย์ดำรงธรรมอุดรธานีครับก็เป็นพื้นที่บ้านเกิดของสาวจอมต้มตุ๋นคนนี้ครับคุณผู้ชม
อืม
คือตอนนี้เจ้าที่กลัวอย่างเดียวกลัวว่าเดี๋ยวเหมือนเอารถคันนี้ไปขายข้ามประเทศไปแล้วมันจะยุ่งมันจะตามกลับมาไม่ได้ไงครับซึ่งตอนนี้เจ้าที่เชื่อว่า
ค่ะ
ไอ้พวกนี้มันทำเป็นขบวนการเพราะเขาบอกว่าตอนที่สาวจอมต้มตุ๋นคนนี้ขับรถกระบะป้ายแดงออกจากโชว์รูมปุ๊บเนี่ยไปแวะรับผู้ชายอยู่คนหนึ่งขึ้นรถเขาก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
เอาไหนมาหลอกให้พี่บัญชาเนี่ยเขารักแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
และไอ้ผู้ชายคนนี้มันคือใคร
อ่า
เผลอๆก็เป็นมิจฉาชีพเหมือนกันนี่แหละ
นั่นน่ะสิคืออย่างเงี้ยต้องทำเป็นขบวนการแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะต้องดูอะเนาะว่ามีใครสมรู้ร่วมคิดไปบ้างใครร่วมในขบวนการนี้บ้างโหมาทรงนี้ทั้งนั้นเลยนะหลังๆเนี่ยเจอข่าวลักษณะแบบเนี้ย
คือแล้วยังสงสัยอยู่ว่าไอตอนวางเงินดาวปุ๊บเนี่ยรถกระบะคันนี้เป็นชื่อใคร
เออ
นะถูกไหมคือสมมุติว่าเป็นชื่อของตัวพี่บัญชาเองเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดเหรอที่เหลือเหรออีก 700,000เหรอ
ใช่ หูจะผ่อนกันหน้าตั้งเลยอ่ะ
หรือยังไงหรือว่าเป็นชื่อของผู้หญิงคนนี้แต่แน่นอนว่าก็ได้ไป100,000แล้วไงมันก็เลยทำให้ผ่อนน้อยลงเหลือแค่700,000
อืม ค่ะ โอ
แต่ปกติเวลาขอไฟแนนซ์สมมติว่าเป็นชื่อใครเนี่ยมันจะมีหลักฐานชัดเจนเลยนะบัตรประชาชนหรือว่าที่อยู่อะไรประมาณแบบนี้
้ ใช่ เอกสารรับรองเงินเดือนอะไรแบบนี้ด้วยเออนะอ่ะรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเอาจริงๆอ่ะมันก็มีเหมือนกันนะ
ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้สิไม่รู้ว่าพี่บัญชาก็คงไม่ได้เต็มใจให้หลอกหรอกคือนึกออกป่าว่า
อืม เคสนี้คงไม่อ่ะ
ถ้านิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยมันโอเคสมมติว่าอยากได้กระเป๋าหลุยอยากได้
อืม
iPhone พอไหวแต่นี่รถกระบะเป็นแสนเนี่ยนะฮะไม่ไหวเหมือนกันนะ
อืม บางคนบอกจบเลยจุดจบสายเปย์นะ